สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ ตีสี่ครึ่งนะครับผมนะครับ วันนี้เราจะไปออกหมายกันที่หมายบ่อร้างที่บางบ่อนะครับผม ก็เลยต้องไปแต่เช้านิดนึงนะครับผม ก็ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์ครบ เรียบร้อยนะครับ พร้อมนะครับผม วันนี้จะไปลงสักหกเจ็ดคันเนาะนะครับผมนะครับ ไป ไปแต่เช้านะครับ เดี๋ยว หมายเต็มครับ เจอกันครับผม โอเค ยังไม่มีใครมาสักคนเลยครับ คิดว่าจะมาถึงแล้วจะมาเจอ นานานอนตกปลารออยู่ที่นี่ กางเต็นท์ตกปลาอยู่ ไม่มีนะครับวันนี้เงียบ ตีห้าสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูแต่เช้านะครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ จะลงเบ็ดแต่เช้า โอ้เห็นปลาขึ้น วันนี้มาลุ้นกันครับผม
อันนี้สภาพใหม่ตอนประมาณหกโมงเช้านะครับผม ฟ้าเริ่มสางแล้วครับตอนนี้นะครับ ก็มีแต้มมาบ้างแล้วนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นสภาพใหม่ตอนกลางวันนะครับผม ก็มีแดดบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่มีลมลมแรงอยู่ครับผม ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ปลาจีนครับ ไซส์สวยนะครับ อันนี้ปลาที่ได้วันนี้นะครับผมก็มีเวลาอยู่ครึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ต้องรีบกลับไปทำงานนะครับผมเข้างานตอนช่วงเย็นนะครับ อ่าปลานิลไซโลได้นะครับผม ก็กลับบ้าน ทำปลาเรียบร้อยนะครับผม ใส่ตู้เย็นเก็บไว้รับประทาน